อ่าในเช้าวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับเทคนิคในการใช้สื่อออนไลน์ในการสร้างธุรกิจนะครับในช่วงปีนี้นะครับในปีช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ผมว่าในอีก สองถึงสาม ปีถัดไปอ่ะยังต้องใช้กลยุทธ์นี้เป็นหลักยังต้องใช้กลยุทธ์นี้เป็นหลักนะครับก็วันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยมีผลต่อการทำธุรกิจในช่วงประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยมีการเขาเรียกว่า digital transformation คือเปลี่ยนนะครับจากออฟไลน์นะครับเข้าไปสู่การใช้ออนไลน์อย่างเต็มตัวนะครับสำหรับใครที่ใช้ออนไลน์มาอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นว่ามันจะมียุคที่โพสต์ขายกันตรงๆนะครับโพสต์ before after โพสต์สรรพคุณโพสต์ขายสินค้า แล้วก็ทำยอดขายกันถล่มทลายนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมาย จนในช่วงถัดมาเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับคนเริ่มเริ่มทำกันเยอะทำให้ผู้ใช้สื่อนะครับมากมายนะครับเริ่มที่จะไม่ชอบดูสื่อเกี่ยวกับการขายของตรงๆแบบนั้น ไม่ชอบดูสื่อเกี่ยวกับการโพสต์เอ่อ before after ไม่ชอบดูสื่อเกี่ยวกับการโพสต์สรรพคุณ ตรงๆแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะไม่มี engagement ไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์ไม่แชร์นะครับเอ่อเราไม่ได้โกรธเจ้าตัวคนโพสต์นะ แต่บางทีเราเบื่อกับสื่อแบบนั้น พอแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มเอา เอ ไอ นะครับเอาเอาอัลกอริทึมมาจับเนี่ยโพสต์ที่ไม่มีการไลค์คอมเมนต์แชร์ไม่มี engagement บ่อยๆเนี่ยมันก็จะลดการมองเห็น รวมถึงเนี่ยมันก็ไปลดคะแนนนะครับของเจ้าของ Account นั้นทำให้ Account ของเราแม้กระทั่งมีผู้ติดตามเนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นคน แต่สุดท้ายเนี่ยการมองเห็นลดลงเรื่อยๆนะครับนั่นคือเทรนด์ที่เราเห็นมาโดยตลอด รวมทั้งนะครับในยุคใหม่ๆนะครับสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok เอง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Reel Face เอ่อ YouTube Short นะครับพวกนี้เนี่ย เอ ไอ หลังบ้านเนี่ยมันมีวิธีการคิดที่ที่ เขาเรียกว่าละเอียดมากขึ้น และมีการคัดกรองสื่อมากขึ้นทำให้เราจะต้องมีการปรับตัวได้อย่างแน่นอนนะฮะดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ในอีกปี ผมว่าอีก สาม ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องสร้างจริงจังเนี่ยเราเรียกว่า community นะครับเราจะมีการใช้นะครับสื่อโซเชียลเนี่ยในมุมมองที่ขยับนะครับในมุมมองที่เปลี่ยนไปในมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับ community คืออะไร community คือกลุ่มชน community คือสังคม community คือที่ที่คนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกัน ด้วยความที่ชอบอะไรมันเหมือนกันเพื่อนๆครับเข้าใจคำนี้ก่อนว่าในอดีตเนี่ยเวลาเราขายของนะครับ เราขายของเนี่ยเราขายโดยที่เราขายด้วยตัวสินค้า เราขายด้วยตัวสินค้าก่อนนะครับ เราขายด้วยตัวสินค้าว่าสินค้าตัวนี้แก้อะไรถูกไหมฮะผมยกตัวอย่างเช่น ที อาร์ ไนน์ตี้ เป็น product ที่ลดน้ำหนัก อันเนี้ยคือตรงไปตรงมาในอดีตเราขายกันแบบนี้ ที อาร์ ไนน์ตี้ ลดน้ำหนักอ่ะคุณอยากลดน้ำหนักคุณกิน ที อาร์ ไนน์ตี้ เราพูดคุยกันแบบนี้ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่เราจะต้อง ขยับไปเขาเรียกว่าขุดให้ลึกลงไปอีกว่าทำไมวันนี้ลูกค้าถึงอยากลดน้ำหนักนะครับถ้าเราถามตัวเราเองว่าวันนี้คนหนึ่งคนเนี่ยอยากลดน้ำหนักเพราะอะไรนะครับหรือตัวคุณเองเนี่ยวันนี้คุณอยากลดน้ำหนักเพราะอะไรถ้าผมให้ทุกๆคนในที่ประชุมเช้านี้นะครับเขียนเหตุผลที่ตัวเองอยากลดน้ำหนักมาผมเชื่อว่ามันจะมีจุดที่เรามองได้ลึกลงไปอีกอย่างเช่นบางคนบอกว่าตอนนี้รู้สึกอ้วนมากอึดอัด <coughs> ไม่สบายตัว นะครับไม่ชอบตัวเองเลยใส่เสื้อผ้าไม่สวยอันนี้คืออยากผอมเพื่อว่า <coughs> อยากดูดีนะครับก็อยากลดน้ำหนักบางคนบอกว่าลดเพื่อสุขภาพตอนนี้อึดอัดมากเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ค่าเลือดไม่ดี นะครับ คนกลุ่มนี้ก็คืออยากลดน้ำหนักเพื่อ คนกลุ่มนี้คืออยากลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยรูปร่างเราไม่ได้ตัวใหญ่มากอ่ะแต่เราอยากแบบ fit and firm อ่ะอันนี้คือ fit and firm นะครับเพื่อเขาเรียกว่าได้ร่างทองร่างทองนะฮะก็คือได้รูปร่างที่เราต้องการสูงสุดนะครับบางท่านอยากลดน้ำหนักเพราะธุรกิจเลยไม่ได้สนใจว่าเป็นอะไรเลยแต่จริงๆเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจเลยอยากลดน้ำหนัก <coughs> ไอ้มุมที่ลึกลงไปด้านหลังเนี่ยแหละครับคือจุดที่คนกลุ่มหนึ่ง อยากจะได้มันเหมือนกันเราสามารถใช้จุดจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดก่อตั้งแล้วก็สร้าง community นั้นขึ้นมานะครับทำไมเราถึงต้องสร้าง community community นั้นขึ้นมาคนยุคนี้นะครับอาจจะ เบื่อกับการขายแบบตรงไปตรงมาแต่คนเนี่ยมองหาพื้นที่ที่ตัวเองได้ประโยชน์คำถามเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยไปอยู่ กลุ่มคนสังคมในในในยุคก่อนเนาะในยุคก่อนจะเป็นสมาคมจะเป็นชมรมนะครับเราไปอยู่สมาคมคนเต้นลีลาศสมาคมเบาหวานสมาคมเอ่อเอ่อชีวจิตชมรมคน ลำกระบองไทยเก๊กคำถามคือเราไปอยู่ที่นั่นทำไม เราไปอยู่ที่เหล่านั้นเพราะว่าเราอยากได้อยากเรียนรู้เรื่องอ่ะยกง่ายๆเลยชมรมคนเต้นเอ่อคนละไทยเก๊ก เราไปอยู่ชมรมคนไทยเก๊กนะครับเพื่อที่เราอยากจะได้สุขภาพดีอันนี้แหละครับคือ core คือแก่นของ community นี้ นะครับคือแก่นของ community นี้ยุคนี้เราอาจจะไม่ได้ไปชมรมไปชมรมแบบตัวต่อตัวเจอกันแต่เราอยู่ในกลุ่มอะไรบางอย่างอย่างเช่นเราอยู่ใน Facebook Group ฟังบาง Facebook Group ถูกไหมครับนะครับเราติดตามอินฟลูเอนเซอร์บางคนอันนี้แหละคือ community ที่อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นสร้าง นะครับเพื่อที่อะไรเราอยากได้อะไรบางอย่างนะครับสัปดาห์ก่อนมีโอกาสได้สัปดาห์ก่อนๆนะฮะรวมถึงเสาร์ที่ผ่านมามีโอกาสได้พูดถึงคุณเบเบ้คุณเบเบ้เนี่ยก็เป็นหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์นะครับหนึ่งคนที่ <coughs> สร้าง community ของผู้หญิงวัยประมาณยี่สิบถึงประมาณสักสามสิบไปปลายสี่สิบและต้องการสวยแซ่บนะนี่คือ community ของเขาเขาจะรวมคนแบบนี้ไปอยู่ด้วยกัน พอรวมคนแบบนี้อยู่ด้วยกันปุ๊บคำถามคือ อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นแกนคนนี้สร้าง community นี้มาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับ community นี้ประโยชน์ที่เขาให้คืออะไรครับคือการดูแลตัวเองการออกกำลังกายการ ใส่เสื้อผ้าการ ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารการใช้โปรตีน shake การมีกิจวัตรประจำวันเพื่อให้กลายเป็นผู้หญิงสวยแซ่บ เพราะฉะนั้นแก่นของ community ของคุณเบเบ้คือ คุณอยู่ที่นี่คุณจะสวยแซ่บ นึกภาพออกไหมฮะก็จะดึงดูดคนแบบนี้เข้าไปและดึงดูดคนแบบนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นคนในเนี้ยเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่อยากจะสวยแซ่บจะอยู่ใน community ของคุณเบเบ้สุดท้ายหนึ่งในวิธีการที่คุณจะสวยแซ่บได้คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาซื้อคอร์สของเขาซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายของเขาเห็นไหมครับว่านี่คือเทรนด์ของการขาย ที่มันกำลังจะเติบโตเพราะอะไรครับคุณต้องถามใจตัวเองก่อนถ้าวันนี้คุณเบเบ้วันๆเนี่ยไม่ให้วิธีการออกกำลังกายเลยเข้าไปขายแต่ ชุดออกกำลังกายขายแต่เสื่อโยคะขายแต่ที่ วิดพื้นขายแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขาคุณอาจจะอยู่ใน community นั้นได้สักพักสุดท้ายคุณจะเบื่อ community นี้แล้วคุณก็จะ unfollow คุณเบเบ้ คุณคุณนึกภาพตามออกไหมเราต้องนึกภาพในมุมของเราเป็นหนึ่งคนที่จะไปอยู่ในในในชุมชนของใครสักคนก่อน ถ้านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคำถามคือเราอยากอยู่ชุมชนของเขา แล้วอยู่ไปนานๆถึงแม้เขาจะขายของเพราะอะไรเพราะหนึ่งเราได้ประโยชน์มากกว่า สิ่งที่เราได้คุณค่าที่เราได้รับจากชมรมนั้นมากกว่าสิ่งที่เขาขายความหมายคือเขาอาจจะเขาขายแหละเรารู้ว่าเขาขายแต่เรายินดีที่จะ รับฟังสื่อรับฟังข้อความที่เขาขายเพราะเราอยู่ที่นี่แล้วเราได้ประโยชน์มากกว่า คำถามคือวันนี้ทำไมเราใช้สื่อ Social Network เราโพสต์ก็แล้วเราโอ้โหเราทำคลิปหนักมากเลยเราทำ before after ทุกวันเลยเราโพสต์ Instagram เราโพสต์ TikTok เราโพสต์ Facebook ทำไมเรายังขายไม่ได้เลยเพราะวันนี้เพื่อนเราที่อยู่ในชุมชนของเราตอนนี้ รู้สึกว่าเราขายหนัก กว่าประโยชน์ที่เป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าตายแล้วเช้ามาตื่นมาฉันเห็นอีนี่มันขายอีกแล้วบ่ายมาอีนี่มันขายอีกแล้วเย็นมามัน tie-in อีกแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนั้นวันหนึ่งเขาไม่ได้เกลียดเราเพราะว่านั่นคือเพื่อนเราถูกไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเขาไม่เกลียดเราหรอกครับเขาก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคฉันเข้าใจว่าเธอทำธุรกิจนะแต่เขาก็จะไลค์แล้วก็ engagement น้อยลงและ account เราก็จะถูกลดการมองเห็นลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราไป add เพื่อนใหม่มานะครับส่วนตัวเนี่ย Facebook เนี่ยมันดูไม่ได้ว่าใคร unfollow หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังปั้น account Twitter อยู่หลังจากโดนแฮ็กไปเรียบร้อยนะเมื่อประมาณสักสองเดือนก่อนผมปั้น account Twitter ใหม่ขึ้นมานะครับผมกำลังใช้ทฤษฎีนี้ลงมาใน account Twitter ตัวเองสิ่งที่เรามันเห็นก็คือช่วงไหนที่โพสต์หนักขายหนักนะ คน unfollow เพียบเลยเห็นชัดเจนเลยแต่ช่วงไหนที่ให้อย่างเดียวนะคน follow เยอะมากในสัดส่วนที่น่าตกใจนะครับประมาณหนึ่งต่อสิบเท่า ให้ประโยชน์มีคน follow สิบเมื่อไหร่ขายของคน unfollow หนึ่ง นะฮะมันก็น่ากลัวมากนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นชัดเจนเนาะว่าโพสต์ที่ เรา ให้ประโยชน์กับคนเนี่ยมีดีมากกว่านะครับอ่ะเล่ามาถึงตอนนี้นะครับให้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะนึกภาพออกว่าเราอยู่ในคอมมูอยู่ในชมรมใดชมรมหนึ่งเราติดตามอินฟลูเอนเซอร์คนใดคนหนึ่งเราติดตามเพจใดเพจหนึ่งนะครับเราติดตามเอ่อ ไลน์ แอดใด ไลน์ แอดหนึ่งนะครับมันสะท้อนสิ่งที่เราเป็นจริงๆคำถามคือแล้วอยากวันนี้เป็นต้นไปเราต้องทำอะไรครับนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยากคือกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะเรารวมนะเรารวมวินักเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในหลายๆอาชีพในหลายๆสาขาและเรารวมคนที่มีความเก่งนะครับใน ในสิ่งที่คุณถนัดอ่ะมันซึ่งมันเป็นประโยชน์มากๆอ่ะวันนี้เราอยากอยากจะให้ลองกลับไปตั้งคำถามตัวเองว่าถ้าเราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าเราจะเป็นคุณเบเบ้ถ้าเราจะเป็น เอ่อพี่เปียกจัดให้ไม่รู้ใครเคยดู TikTok พี่เปียกจัดให้หรือเปล่านะครับคุณกำลังจะสร้าง community อะไรบางอย่างขึ้นมาหนึ่งหนึ่งกลุ่มก่อนเพื่อที่จะนำไปสู่การขายสินค้า Nu Skin ที่เราทำธุรกิจในวันนี้เนี่ยคุณอยากจะสร้างเรื่องอะไร นะครับมันย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ Coffee Meeting ที่พูดกันนะครับนั่นก็คือ branding ของคุณอ่ะคือใครคุณจะสื่อสารเรื่องอะไรผมยกตัวอย่างนะครับผมมีโอกาสได้จริงๆขออนุญาตยกตัวอย่างน้องอุ้งเนาะนะครับมีโอกาสได้คุยกับอุ้งมานานมากแล้วว่าอุ้งเป็นพยาบาลวิชาชีพนี่อุ้งอยู่ฮาวายนะครับยังเข้ามาฟังเนาะนะครับตอนนี้ฮาวายน่าจะประมาณสองทุ่มนะครับน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มนะฮะอุ้งเป็นพยาบาลวิชาชีพเรื่องเบาหวานนะครับถ้าอุ้งสร้าง community ของคนรักษาสุขภาพนะครับอาจจะโฟกัสเรื่องเบาหวานแต่แน่นอนว่ากลุ่มคนที่จะสื่อสารด้วยน่าจะอายุสี่สิบกว่านะครับอ่ะเราอาจจะไม่ได้คนทำธุรกิจสักเท่าไหร่นะครับแต่ได้ลูกค้าแน่นอนฮะเราอยากจะสร้าง community คนที่มี อ่า ปัญหาเรื่องเบาหวานนะครับเพื่อที่จะสื่อสารกับคนที่อายุประมาณสามสิบกลางๆไปจนถึงหกสิบ เจ็ดสิบนี่คือภาษานี่คือกลุ่มคนที่อยากจะสื่อสารเนาะนะครับอุ้งอาจจะตั้งเรื่องว่านะครับพยาบาลหวานน้อยนะครับอ่าตั้งชื่อ TikTok ใหม่นะฮะว่าอ่า พยาบาลหวานน้อยนะครับชื่อช่องนี้เลยนะครับพยาบาลหวานน้อยนะครับสื่อสารเรื่องราวของการดูแลสุขภาพตรงๆเลยกับผู้ป่วยเรื่องเบาหวานเลยนะครับโดยจะจะสื่อสารกับคนผู้หญิงผู้ชายอายุสามสิบห้าถึงอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับเรื่องการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันและเพื่อดูแลรวมไปถึงการรักษาอาการเบาหวานนะครับนี่คือช่องก่อน ชื่อช่อง ข้อมูลที่อยากสื่อสารนะครับแล้วก็ ลูกค้าที่ต้องการสื่อสารเสร็จกุ้งอุ้งก็เริ่มสร้าง community เริ่มสร้าง content ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ขึ้นมา list content ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ขึ้นมาที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าเราเลยนะครับแล้วก็เริ่มบิวแล้วก็เริ่มบิวแล้วก็เริ่มบิวคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าคน เอาเป็นว่าพวกเราที่คุณพ่อคุณแม่เล่น ไลน์ เนี่ยคุณจะเห็นว่าพ่อแม่เราเนี่ยสื่อเสพสื่อทาง ไลน์ หนักมากแม่ผมเนี่ยจากไม่เคยเล่น ไลน์ นะช่วงนี้เริ่มเล่น ไลน์ พอเริ่มเพื่อนลากเข้าไปในกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนนะครับสตรีสิงห์บุรีนะครับแม่เป็นเรียนสิงห์บุรีนะก็ถูกลากเข้าไปในกลุ่มสตรีสิงห์บุรีถูกลากเข้าไปกลุ่มประสานมิตรแม่ก็เริ่มเสพสื่อเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแม่เริ่มเล่น TikTok ตอนแรกเป็นผู้เสพก่อนตอนนี้เป็นผู้แชร์แล้วนะครับทุกทุกครั้งที่เห็นสื่อเหล่านั้นในห้องเหล่านั้นมาแม่ถามว่าแชร์ยังไงและแชร์ให้ลูกทุกคน และลูกก็อยู่ในกลุ่มหลายกลุ่มก็แชร์เข้าทุกกลุ่มคุณเห็น power ของคนกลุ่มนี้ไหม และลองจินตนาการภาพว่าถ้าเกิดเราสร้างคอนเทนต์ให้คนกลุ่มนี้ แล้วคนกลุ่มนี้มีหนึ่งคนเกิดทันสมัยหน่อยเกิดเข้าไปเล่นใน TikTok นะครับและเกิดเห็นนะครับพยาบาลหวานน้อยแล้วเกิดแชร์มาในกลุ่มเบาหวานในในกลุ่มสตรีต่างๆกลุ่มโรงเรียนมัธยมกลุ่มมหาลัยกลุ่มเพื่อนแล้วแชร์ไปที่ลูกหลานมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับนี่คือพลังนะครับพลังของคนกลุ่มนี้ พลังของคนกลุ่มนี้นะฮะเราทำอะไรครับเราเริ่มสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับเขาว่าการดูแลทำยังไงการทำนู่นทำยังไงลากเขาเข้ามาใน community ของเราไม่ว่าจะเป็น TikTok เองไม่ว่าจะเป็น Facebook Group ของเราเอง Facebook Page ของเราเองหรือ นะครับดีที่สุดเลยลากเข้ามาใน ไลน์ แอดเมื่อคุณลากคนเหล่านี้เข้ามาใน ไลน์ แอด แล้วคุณก็วางแผนการสื่อสารกับเขาแบบใกล้ชิดบน ไลน์ แอด เพราะเวลาสื่อสารบน ไลน์ แอด คนกลุ่มนี้แชร์ต่อได้อย่างง่ายนะครับคุณวางแผนไว้เลยว่า วัตถุประสงค์ของ ไลน์ แอด นี้คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันเพื่อรักษานะครับอาการ น้ำตาลสูง คุณก็ส่งข้อมูลนะครับก็ลองส่งดูส่งทุกวันดูเยอะไปไหมถ้าเยอะไปคนเริ่ม unfollow ก็ส่งวันเว้นวันวันเว้นวันคนยัง unfollow อีกก็ส่งอาทิตย์ละวันนะครับโดยเมนหลักของการสร้างชุมชนนี้คือให้ข้อมูลความรู้กับเขานะครับให้ข้อมูลความรู้กับเขานะครับเพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นแต่ไม่ลืมในการขายสินค้าของเราคำถามที่น่าสนใจคือมีสินค้าเรากี่ตัวที่ช่วยเบาหวานครับ โอ้โหเพียบเลยไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วย LifePak นะครับไม่ว่าจะเป็นชาเอ่อถั่งเช่านะครับไม่ว่าจะเป็น reset ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยแค่สร้าง community เนี้ยขายสินค้าได้สามตัวแล้วคุณคิดว่ามันจะขายได้ยาวขนาดไหนผมบอกเลยนะครับยาวมากๆนะยาวมากๆนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเนาะนะครับอย่างเช่นน้องออยกับน้องเพชรเองตอนนี้นะครับก็เข้ามานะครับวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีกลุ่มตัวเองที่ชัดเจนคือเป็นคนดูแลสุขภาพอาจจะโฟกัสเรื่องวิ่งนะครับอ่ะเพชรวันก่อนคุยกับออยบอกว่าเออเพชรเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องวิ่งสอนเรื่องวิ่งเก่งอ่ะเพชรโฟกัสเรื่องวิ่งเลยก็ได้วิ่งเพื่อสุขภาพนะวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้สอนคนวิ่งเพื่อเอาสถิติ เพราะถ้าสอนคนวิ่งเพื่อเอาสถิติพวกนี้เน้น performance เราเน้นเพื่อวิ่งเพื่อสุขภาพเน้นเพื่อวิ่งเพื่อลดน้ำหนักเน้นเพื่อวิ่งเพื่อลดความดันเน้นเพื่อวิ่งเพื่อลด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลสอนเขาวิ่งแบบถูกวิธีต้องวิ่งแบบไหนวิ่งส่วนไหนดูแลสุขภาพสร้างกลุ่มคนกลุ่มนี้เข้ามาสร้าง TikTok account นี้เข้ามานะครับนะครับ สร้างแบบนี้ขึ้นมา ลากเขามาใน ไลน์ แอดให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ วิ่งอย่างเดียวไม่พอนะ การกินอาหารนะ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การตึ๊ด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 สุดท้าย convert มา อ้าว วันนี้พี่มีคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล เหรอ หนึ่งในอาหารที่จำเป็นมากคือแอนโทไซยานินนะครับ มี reset ที่เข้าไปช่วยได้นะครับ คิดดูสิครับว่ามันจะ convert แล้วมันจะสร้าง community ขนาดไหนนะครับผมบอกแล้วครับ เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญมาก ๆ ถึงมาก ๆ ถึงมาก ๆ ที่สุดนะครับนะครับ มากที่สุดเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าล่าสุดผมมีโอกาสได้เจอเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้นำเข้าเครื่องจักรทอ ทอผ้าและตัดผ้าเป็นเสื้อ ผมถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงโควิด เขาบอกว่าอุตสาหกรรมชะลอตัวนะครับอุตสาหกรรมนี้ไม่เคยมีตาย ยอดเสื้อผ้าสิ่งทอในประเทศไทย สี่พัน ล้านทุกปี อุตสาหกรรมนี้ไม่เคยตาย แต่คนที่ตายคือโรงงาน โอ อี เอ็ม ความหมายคืออะไรครับ ไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ แบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Nike Under Armour Adidas ไม่มีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับ เขาจ้างคนอื่นผลิตและเขาอยู่รอด เพราะเมื่อโรงงานที่ประเทศอเมริกาผลิตด้วยต้นทุนที่แพงกว่า เขาย้ายฐานการผลิตในเมืองไทย เมื่อต้นทุนในประเทศไทยแพงกว่า เขาย้ายฐานการผลิตไปเวียดนาม คนที่มีแบรนด์อยู่ได้และอยู่รอดเสมอนะครับ เช่นเดียวกับแบรนด์ไทยดังๆนะครับ คือ Warrix Warrix เติบโตเร็วมาก Warrix ไม่กระทบอะไรเลย เพราะ Warrix ไม่มีโรงงานเป็นของตัวเอง แต่แบรนด์ไทยอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่ผลิตเอง ตัดเย็บเอง สต็อกผ้าเอง สร้างแบรนด์เอง เจ๊งละนาว คำถามที่น่าสนใจคือวันนี้คุณมี branding ของตัวคุณเองแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือ branding ของคุณคือคือคนทำ Nu Skin ผมบอกว่า branding นี้ไม่แข็งแรงพอนะครับ branding นี้ไม่แข็งแรงพอ เพราะสมาชิกทำคุยทำ Nu Skin จริงจังในประเทศไทยมีหลักหมื่นหลักแสนคน ถ้าคุณไม่ stand out แปลว่าคุณไม่เด่นกว่าคนอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คุณจะไม่มีทางอยู่รอดในอุตสาหกรรมนี้ในระยะยาว คุณต้องมี branding ของตัวเองนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะนะครับวันนี้มีโอกาสไม่พอนะครับที่จะมาพูดคุยว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าดีกว่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเข้าใจแหละพี่ แต่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีหาคอนเทนต์ จะมาเล่าให้ฟังว่าทำคอนเทนต์ทำยังไงอ๋อเอางี้ดีกว่านะครับ วันอังคารหน้านะครับ วันอังคารหน้านะครับ บี ที เอ็ม Upgrade ผมจะมาสอนวิธีการหาคอนเทนต์สำหรับคนที่วันนี้บอกว่าไม่มีคอนเทนต์เลยพี่นะครับ ไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไงนะครับ ก็ล็อกตารางตัวเองเอาไว้ บอกทีมงานเอาไว้นะครับ อังคารถัดไปเจอกันเรื่องของวิธีการหาหัวข้อในการทำคอนเทนต์และทำคอนเทนต์อย่างไร สื่อสารกับลูกค้ายังไงนะครับ สร้าง community ยังไงให้สมบูรณ์และแข็งแรง